สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ FCTP นะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ที่มีเสียงกบเสียงเขียดร้องทุกเสียงเลยนะคะ เสียงทำกับข้าวเสียงทุกคนก็เป็นเสียงของธรรมชาตินะคะ เสียงธรรมชาติเนาะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากทุกคนมาชมคลิปของครูพัฒน์นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่ให้การติดตามและการ มากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆ ก็ขอฝากแล้วกันนะคะเป็น FCTP เนาะก็ฝาก ช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลแล้วก็สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม TP Skin เซรั่มครีมกันแดด เจลอาบน้ำเจลล้างหน้า สบู่ฮันนี่โซฟ TP Coffee TP โกโก้ และ TP Collagen Plus วิตซีนะคะ เป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ ที่เข้ามาก็ฝากทุกท่านเข้า ท่านใดสนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมไปที่ 0985655266 0632425644 ทางไลน์นะคะ @TP Skin Official นะคะ แอดเข้าไปทางไลน์เนาะ @TP Skin Official หรือจะใช้โทรศัพท์โทรเอาก็ได้นะคะ แอดมินเขาก็จะรอรับอยู่นะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยไปชมคลิปย้อนหลังโดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะดูคลิปให้กับช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนฝากเข้าไปเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็กำลังใจเล็กๆน้อยๆของพวกเรานี่แหละ รวมเป็นกำลังใจที่เป็นมหาศาลนะคะ มหาศาลมาก เพราะว่า ช่อง YouTube เป็นรายได้หลักของลุงช่างและป้าสวนผักเนาะก็ฝากทุกคนเข้าไปชมคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปครูพัฒน์ก็ประมาณนี้นะคะ คือเข้ามาก็มาชมบรรยากาศเย็นๆ มาดูวิวสวยๆนะคะ ดูต้นข้าวดูต้นไม้ที่เขียวชอุ่มทำให้สายตาเราดีนะจริงๆ เวลาเรามองสีเขียวๆไปเราไม่ใช้สายตาที่จ้องกับโทรศัพท์มากเกินไป มันก็สายตาดีขึ้นนะคะ อย่างครูพัฒน์เนี่ยครูพัฒน์ก็จะมีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามธรรมชาติที่น่าดูน่ามองนะคะ เพราะเราอยู่บ้านชนบทนะคะ อยู่ชนบท เราอยากกินอะไรเราก็ไปหากิน อย่างเมื่อวานก็ไปหาหน่อไม้นะคะครูพัฒน์ก็ไปหาหน่อไม้ ก็เราก็มาเก็บ ไว้ในช่องฟิตในตู้เย็นนะคะ ก็ เราไม่ใช่ช่องฟิตหรอกเก็บไว้ในตู้เย็นเฉยๆถ้าช่องฟิตเนี่ยหน่อไม้เก็บไม่ได้นะคะ ทุกคน หน่อไม้นี่เก็บไว้ในช่องฟิตไม่ได้ ก็เก็บไว้เฉพาะที่มันเป็น ตู้เย็นธรรมดานะคะ ก็ประมาณนี้ครูพัฒน์ก็จะใช้ชีวิตอยู่บ้าน ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกกิน เราอยากไปที่ไหนเราก็ไปเราไม่อยากไปไหนเราก็อยู่บ้าน อยู่กับน้องดอกเหมยหมาแสนซน น่ารักของครูพัฒน์เท่านั้นเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ทุกคนให้การติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ครูพัฒน์มาเสมอนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะต่อไปก็ฟังเสียงธรรมชาติดีกว่าใช่ไหมขอบคุณนะคะ